Be strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอสุดยอดพระจากกรุเมืองกาญจนบุรี นั่นก็คือพระท่ากระดานนั่นเองครับ พระท่ากระดานนั้นเป็นหนึ่งในพระเครื่องที่ได้รับความนิยม เป็นพระเครื่องประทับนั่งแบบมารวิชัย มีพระพักตร์เคร่งขรึมหน้าเกรงขาม แข้งเป็นสันและพระหนุแหลมยื่นออกมาปลายเกศของพระท่ากระดานนั้นจะมีหลายลักษณะคือ เกศยาวตรง เรียกว่าพิมพ์เกศตรง ส่วนเกศที่คดไปทางด้านใดด้านหนึ่ง เรียกว่าพิมพ์เกศคด พระองค์ใดที่เกศหักชำรุด ทำให้เกศหดเหลือสั้น จะเรียกว่าพิมพ์เกศบัวตูม ลักษณะอย่างหนึ่งของพระท่ากระดานคือ มือหรือว่าพระหัตถ์นั้นจะมีลักษณะหนาตามเอกลักษณ์ของพระอู่ทอง และมีอายุมามากกว่า 500 ปี การค้นพบครั้งแรกนั้นค้นพบที่กรุถ้ำลั่นทม ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีประมาณ 70 กิโลเมตร อยู่ทางทิศเหนือของแม่น้ำแควใหญ่ มิได้อยู่ในเขตตำบลท่ากระดานแต่อย่างใด และต่อมาจึงพบพระท่ากระดานเป็นจำนวนมากในเมืองท่ากระดาน เมืองศรีสวัสดิ์ และเมืองกาญจนบุรีในยุคนั้น พระท่ากระดานนั้นเป็นพระเครื่องที่สร้างในยุคสมัยอู่ทอง สันนิษฐานว่าผู้ที่สร้างไม่ใช่พระสงฆ์แต่เป็นฆราวาสที่เรียกว่าฤาษีในยุคโบราณ เป็นการสันนิษฐานที่ปรากฏในใบลานเงินลานทอง ที่กล่าวได้ว่าการสร้างพระกระดานนั้นเป็นบรรดาพระฤาษีทั้ง 11 ตน และมีฤาษี 3 ตน ที่ถือว่าเป็นใหญ่ในบรรดาฤาษีทั้งปวง นั่นก็คือฤาษีตาไฟ ฤาษีตาวัว และฤาษีพิลาไลย ได้มีการอาราธนาเจ้าเมืองท่ากระดาน และนำมาบรรจุไว้ที่อารามสำคัญของเมืองท่ากระดาน เมืองศรีสวัสดิ์ และเมืองกาญจนบุรีในสมัยนั้น ซึ่งพระท่ากระดานนั้นคนกาญจนบุรีรุ่นเก่าจะเรียกว่าพระเกศบิดตาแดง ที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์สำคัญของพระเครื่องชนิดนี้โดยตรง ชี้เบาะแสให้พิจารณาถึงผู้สร้างได้เป็นอย่างดี ด้วยคำว่าเกศบิดนั้น ตรงกับลักษณะพระเกศของพระที่มีลักษณะยาวและบิดม้วน อีกทั้งพระพักตร์ยังมีลักษณะหน้าตาเป็นหน้าของฤาษีอย่างชัดเจน นอกจากนั้นการก้มง้ำของพระพักตร์แฝงไปด้วยความเข้มขลัง ผู้ที่บูชาพระท่ากระดานมีความเชื่อว่าจะมีอันต้องแคล้วคลาดจากภัยอันตราย ไม่ว่าจะเป็นภัยทางธรรมชาติหรือทางไสยศาสตร์ ผู้ที่คิดร้าย รวมทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ภูตผีวิญญาณปีศาจ สิ่งอัปมงคล ตัวของผู้บูชานั้นจะมีอันต้องแคล้วคลาดไปในทุกครา ซึ่งในสมัยโบราณเชื่อว่าหากได้บูชาพระท่ากระดานแล้ว จะทำให้ยิงไม่เข้า ฟันไม่เข้า ทำให้เกิดความคงกระพันชาตรี ซึ่งพุทธคุณของพระท่ากระดานนี้ถูกเลื่องชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณ จนได้รับยกย่องให้เป็นพระกุอันดับหนึ่งของจังหวัด และยังได้รับการขนานนามฉายาว่าขุนศึกแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระท่ากระดาน ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ และท่านสามารถที่จะพูดคุยปรึกษาสอบถามกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรครับ และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ